โปรไฟล์ X เก้า Series ค่ะกินกับพี่ลูก
อ่าซูมคอนเสิร์ตไหนก็สวย
อ่า
Find X เก้า Series ซูมได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่า ซูมเข้าไปเลยเมื่อกี้หนูลองซูมผู้จัดการหนูแล้ว
แกหรือเปล่า
ใคร
น่ารักมากน่ารัก
สวยหรือเปล่า
สวยเลยเหมือนนางฟ้า แล้วก็มีเทคโนโลยี เอ ไอ ด้วย
โอ้
ช่วยขาย
เอ ไอ นะคะ
เอ ไอ ค่ะลูก
ช่วยปรับให้สีมันสวยสดใส
ก็เที่ยวเที่ยวไหนก็สวยอะสองร้อยยี่สิบเท่าถ่ายอะไรก็สวย แล้วก็มาพร้อมดีไซน์ใหม่ก็สวยงามมาก แล้วก็ดีไซน์ดีไซน์เขาก็เหมาะกับการใช้งานอะไรต่างๆครับผม
เหมาะกับคนสวย
เออ
มันมีเทคโนโลยี เอ ไอ ช่วยทำงานเยอะมาก
ให้พี่พี
เออ
ใช่ครับ เอ ไอ ทำงานแทนผู้จัดการหมดแล้ว
กดผู้จัดการเอา เอ ไอ มาแทน
เลยเหรอ
ก็คือเรามันจะมีโหมดหลายโหมดใช่ไหมครับมันสมมติเรากดโหมดที่เป็น stage อย่างเงี้ยพอกดไปปุ๊บ เอ ไอ ก็จะปรับแสงมาตึ๊บตึ๊บก็จะสวยเลย คือเราไม่ต้องมานั่งแบบปรับแสงเองแบบโอ๊ยกว่าจะหลีกว่าจะนู่นวันนี้ก็คือรับจบ
อ่า
แล้วก็มีตัว เอ ไอ MySpace ด้วย ตัวที่ช่วยในเรื่องของการจัดการนั่นจัดการนี่เป็นระบบซอฟต์แวร์แล้วก็สุดยอดมากครับ
อ่าพี่กินชอบระบบไหนมากสุดชอบระบบไหนมากสุดของ
อะไรนะ ผมเหรอ ผมชอบอ่าผมได้ชอบไอ้ระบบซูมนี่แหละครับระบบซูมเพราะว่าเพราะว่านอกจากซูมแล้วอ่ะเข้าไปถึงปุ๊บมันทำให้เรามองเห็นชัดแล้วมันยังเวลาเราถ่ายรูปอะครับมันยังสามารถ
อ่า อ่า
crop บางส่วนของรูปอะขึ้นมาเป็นรูปใหม่
ด้วย
ขึ้นมาด้วย เพราะว่าความคมชัดเขาสูงมาก
อ่าอ่ะพี่พีอะคะชอบระบบไหนมากสุด
ชอบให้มีคนถ่ายให้
เออ
เอาโทรศัพท์ที่สวยแล้วก็มีคนถ่ายให้เราก็ happy
โอเค
แต่ถ้าเกิดถ่ายเองสวยไหมพี่ลูก
ถ่ายเองนะครับ
เออ
ก็งงๆบ้าง แต่งรูปเพิ่มบ้างนิดนึง
แต่ถ้าใช้ Oppo ล่ะ
ถ้าใช้แต่ถ้าใช้
อะไรนะ
Oppo ต้อง
ถ้าใช้
ไม่ต้องแต่งเลย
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 เออ เอ ไอ ช่วย
เขามี เอ ไอ ช่วยอยู่แล้ว ยังไงนะก็เป๊ะ
ราคาราคาเป็นไงลูก
ราคาดีมาก
อืม
จับต้องได้
ราคาราคา
นิดๆ
ราคาน่ารักราคาน่ารัก
เบาๆ
คุ้มคุ้มค่ากับเทคโนโลยีที่ใส่เข้าไป
ใช่
คุ้มค่ากับฟังก์ชันสุดๆครับผม
ดีไซน์ใหม่ด้วย
อ่าดีไซน์ใหม่สวยมาก
ฝากแล้ว
อ่ะฝากหน่อยครับลูก
เนี่ยพอบอกสำรวมเก่งหมดเลยนะ
ไม่เป็นไรธรรมชาติได้
อ่ะฝาก
ได้ได้สามารถได้
OPPO Find X เก้า Series นะครับตัวใหม่นะครับ ก็เอ่อซูมชัดทุกคอนเสิร์ตนะครับ ผมถ่ายสวยแน่นอน
อ่าเริ่มเลยอ่ะ
ครับผม
ไปนะ
อ่ะกินพี่พีวันนี้เราออกงานคู่กันแฟนคลับเขาต้องเลิกบ่นแล้วนะ
รู้หรือเปล่าว่าแฟนคลับเขาบ่นอะไรไว้
แฟนคลับเขาไปบ่นน้อยแล้ว
บ่นว่าอะไรครับ
เขาบ่นว่าถ้าได้เห็นเอ่อการสัมภาษณ์
คู่กันเนี่ย
เฟรมคู่
เออ
เขาจะได้ต้องรับประทานอาหาร
สุนัขเออ
เขาบ่นกัน
มีของเจเน็ตไหมครับ
เออ
มันไม่ได้อยู่ที่หนูหรอกพี่
เอา
เอาละเอาละเอาละ
เริ่มละ
เริ่มละเริ่มละ
เริ่มเลยเริ่มเลย
มันมีประเด็นจริง
เออ
ๆ หรือเปล่าไม่รู้ ก็ทำงานคู่กันแหละครับแต่ว่าจริงๆ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่พีไปโฟกัสคอนเสิร์ตด้วย
อ่า
จะมีคอนเสิร์ตที่มาเก๊าก็เริ่มซ้อมมาแล้วสักพักใหญ่ๆประมาณครึ่งเดือนสามอาทิตย์ได้แล้วครับ
อ่า
แล้วก็ซ้อมยาวไปอีกหนึ่งเดือนก็ช่วงนี้ก็ซ้อมคอนเสิร์ต
พี่กินนะคะ
ก็ผมผมว่าอ่าอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันเพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วต่างคนก็ต่างมีมีภารกิจอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปทำคอนเสิร์ตผมก็ช่วงนี้ปล่อยเพลงใหม่อะไรเงี้ยครับแล้วก็อ่าทำอัลบั้ม
เออ
เขาจะเป็นศิลปินดังแล้วครับพี่
เออ
ช่วงที่เวลาไม่ได้เจอกันมีคุยคุยกันบ้างไหมเรื่องการทำงานนั่นนู่นนี่หลังจากที่เราเคยทำงานมาด้วยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ไม่ไม่ได้เยอะเหมือนช่วงก่อนไม่ได้เยอะเหมือนช่วงก่อน ไม่น้อยลง
อ่า
แต่ตอนได้ออกงานคู่กันแฟนก็แบบเออมันชื่นใจ
ใช่เออหลายคนรอรอรอภาพนี้อยากเห็น moment นี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
moment touch ใจอ่ะ
ก็วันนี้วันนี้มาพร้อมกันแล้ว
มาฮิวใจ
เออ
เราเราเราได้มีโอกาสได้แอบแอบอ่านบ้างไหมกับคอมเมนต์ต่างๆ
ก็จริงๆได้มีมีโอกาสอ่านบ้างบางคนก็ส่งมาให้บ้างอะไรอย่างเงี้ยที่ในทีมเนี่ยเขาก็น่าจะคิดถึงแบบว่า moment แบบเหมือนที่อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆมันเป็นช่วงเวลาที่ที่เราโฟกัสงานของแต่ละฝั่งกันมากกว่า
อ่ามันแค่แบบต่างต่างคนต่างยุ่ง
ใช่ แล้วก็เขาเป็นศิลปินดังมากเนี่ยเขาอัลบั้มแบบ
เออ เราตัวเล็กตัวน้อยแล้วเหรอ
ตัวน้อยอีกแล้ว
เรา
เออ
จะใกล้เขาได้ไง
เอออ่ะ
เนี่ยอยู่ใกล้ๆเขาเขาไม่รู้จะอยากโดนหรือเปล่า
โอ้ยตายละอ่ะโอ้ยเอาคุณศิลปินดังเขาน้อยใจขนาดนั้น
อะไรนะฮะ
เออเขาบอกคุณเป็นศิลปินดังแล้ว
โอ้ยผมก็ทำเพลงครับทำเพลงปกติเขาไปเล่นคอนเสิร์ตคนดูหลายหมื่นเลยผมว่าไม่กล้าคอมเมนต์หรอกครับ ไม่กล้าออกความเห็นหรอก
เออเออ
แต่พอเราหลังนั้นไม่นานๆการที่มาทำงานร่วมกับหลายคนก็คิดไปไกลเหมือนกันว่าไอ้สองคนมีอะไรหรือเปล่า
ฮะ
กันหรือเปล่างอนกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
โกรธถ้าโกรธกันทุกวันอยู่แล้ว
คุณแอบหยิกหลังกันหรือเปล่า
โกรธอยู่แล้ว
คุณแอบหยิกหลังกันหรือเปล่า
หนูไม่อยากอยู่กับเขาด้วย
เออเออ
หนูว่าจริงๆคุยกันทะเลาะกันแล้วโกรธกันอะไรมันก็ปกติแต่ว่าจริงๆทุกคนก็ก็มันก็เป็นเรื่องปกติในความสัมพันธ์
อ่า
รูปแบบ
ปกติบ้างไม่ปกติบ้าง
ตอนนี้
เรื่องก็ไม่ปกติ
ตอนนี้ปกติไหมตอนนี้ตอนนี้ปกติไหม
ตอนนี้ปกติ
โอเค
ปกติ
เออ
แต่วันนี้คือสำรวมนิดนึงเนอะ
สำรวมสำรวม
เข้าใจได้
ก็เป็น guideline เราทำตัวตาม guideline
เอออ่ะแล้วแล้วเวลางอนกันทะเลาะกันนี่ใครต้องเริ่มเข้าหากันยังไงเออ
พีพีจูนยังไงคะ
เออ มันจะต้องมีการจูนจิตกันไง เออ
ง้อกันยังไง
อ๋อปวดหัว
โอ้ปวดหัวปวดใจละเออปวดใจละเออ
มันร้อนมากเลย อยู่ดีก็ร้อน
เออ
จูนกันยังไงล่ะครับ
เออ
จริงๆก็มันก็แล้วแต่ว่าทะเลาะเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็พี่ว่าบางอย่างมันต้องใช้เวลาแต่
อ่า
อืม
ว่าพอผ่านเวลาไปอะไรอย่างเงี้ยเรื่องเรื่องที่เรารู้สึกว่าแบบเออเราอาจจะ แบบไม่เข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยเออเราอาจจะเข้าใจกันมากขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
ก็ พี่ว่าก็ก็คุยกันนี่แหละครับแล้วก็มีแบบว่าพี่ๆแบบ
อ่า
ผู้ใหญ่น่ารักน่ารักคอยแบบว่า
อ่า
คอยแบบ
สอนสัมพันธ์
ใช
สารสัมพันธ์
่
คุณต้องใช้ตัวช่วยขนาดเลยคุณบิวกิ้น
อะไรนะฮะ
คุณต้องใช้ตัวช่วยขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ตัวช่วยอะไรนะ
ส่วนช่วยสานสัมพันธ์เออผู้ใหญ่ไปสาน
ผู้ยงผู้ใหญ่มาสานสัมพันธ์
ป้าบีเหรอครับ
สัมพันธ์ให้พวกคุณคุยกันเออป้าบี
มาบี
อ๋อ
อ่า
เออพี่บี
อ๋อพี่บีพี่บีขออภัย
ให้ เออ
ขออภัยเป็นอันนั้นเป็น stage name ฮะ
เออให้พี่บีคนเดียวเออ
ขออภัย
อืม
ก็ ก็ผมผมว่าผมว่าก็ เราทำงานด้วยกันเราทำงานด้วยกันแล้วหมายถึงว่าเราก็มี
อืม
มี back office เดียวกันเลย
อืม
มันก็มันก็เวลาเกิดเรื่องอะไรหรือว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เหมือนกับว่าเราก็พูดคุยแล้วก็ปรับจูนกันเรื่อยๆ
แต่ด้วยเราสองคนผ่านอะไรกันมาเยอะมากมันน่าจะเข้าใจกันง่ายขึ้นไหมเพราะด้วยความที่เออเราผ่านอะไรกันมาเยอะ
ครับ
ง่ายไหม
แล้วแล้วแต่เรื่องแล้วแต่
จริงๆ
พีพียิ้ม
เรื่อง บางบางเรื่องเข้าเข้าใจแล้วก็ก็ไปเลย
พีพียิ้ม
ง่าย
เออง่าย
พีพียิ้มมันมีอะไร
ดู ง่ายๆเป็นคนง่ายๆอยู่แล้ว
ดูดูนะ เออดูหน้าพีพีมันไม่มีอะไรหรอก
เอา
ครับ
เออ
เข้าใจเขาทุกเรื่อง
เออ
แต่ผมไม่ค่อยเข้าใจ
เออ
เอา
อย่างฮะ
นับหนึ่งหรือยัง
เออ
นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
อะไรนะฮะ
เออนับหนึ่งหรือยัง
เออนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
นับ
นับหนึ่งยัง
นับหนึ่ง
หนึ่งหรือยัง
หนึ่ง
ว่า
นับหนึ่ง
ถึงหนึ่งแสนแล้ว
อะไรครับ
เออนับหนึ่งถึงอะไรเออ
เออ เออนับหนึ่งถึงอะไร
หมายถึงว่านับหนึ่งที่จะกั้นหายใจแบบ
ที่เพลง
เออเออ
ฮึบอย่างเงี้ยเหรอครับ
หนึ่งล้านหนึ่ง
นะฮะ
เอา
นั่นๆฝั่งนู้นบอกหนึ่งล้านหนึ่งละ
นับหนึ่ง
ฮะ
เออนับหนึ่งถึงหนึ่งล้านหนึ่ง
นับหนึ่งก็นับหมายถึงว่าเราสามารถฟังเพลงนับหนึ่งวนไปหนึ่งล้านครั้งได้ครับใช่
ล้านหนึ่งใช่
เอ
ตอนนี้ยอดฟังก็ล้านแล้วเหมือนกันนะ
โอ้ขอบคุณมาก
อ่า
เพิ่งผ่านนี้มาห้าปีแปลรักฉันด้วยใจเธอ
ว้าว
พี่บอสเพิ่งโพสต์มาเออเราฟังรู้สึกเรา
อืม
remind กับการทำงานช่วงนั้นกันไหมไม่สองคนเนี่ย
อืม
โอ้สุดๆครับพอเห็นรูปอะไรเงี้ยผมว่ามันก็
อืม
เอ่อก็ก็ใจหายเหมือนกันนะผมว่ามันมันก็รู้สึกว่ามันนานแล้วเหมือนกันนะว่า
อืม
ห้าปีอะไรเงี้ยรู้สึกว่าโอ้โหตอนนั้นแบบ ไปอยู่ภูเก็ตแล้วทำถ่ายทำอยู่ที่นู่นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เป็นเป็นช่วงเวลาที่ที่ดีดีมากสนุกมากแล้วก็เหมือนว่าเรามีมีความทรงจำอะไรกับมันเยอะเลยครับ
อืม
อืมคิดไหมว่าเราจะนับกันมายาวนานขนาดนี้เออ
เออขนาดนี้ห้าปี
ก็ก็คิดก็คิดนะครับ
เออ
เออ
ก็ก็ก็ตอนตอนตอนรู้จักกันก็ไม่ได้คิดว่าเอ๊ะเดี๋ยวสามปีแล้วเราจะแยกย้ายเลยเลยไม่มีไม่มีก็รู้สึกว่าก็ก็คิดว่าอ่า
เออไม่มี
ก็ไปเรื่อย
อ่า
อืม มันเป็นจุดเริ่มต้นของพีพีบิวกิ้นเลยนะสำหรับแปลรักฉัน
อืม
ๆครับ
ก็ พอเราเห็นรูปแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็รู้สึกว่าแบบก็ใจหายเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยเหมือนห้าปีมันผ่านไปเร็วมากเลยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบเออเหมือนยังจำบรรยากาศที่ไปถ่ายทำด้วยกันได้อยู่เลยอะไรเงี้ยแล้วก็พี่ว่าจริงๆแบบ
อืม
มันก็มันก็คิดถึงเหมือนกันนะครับหมายความว่ามันก็จะมีบางทีมงานบางคนอะไรเงี้ยที่เราแบบก็ไม่ได้ไปเจอเขาด้วยอะไรเงี้ยบางคนเราก็ยังร่วมทำงานด้วยกันอยู่ตลอด
อ่า
อืม มัน fulfill ขนาดไหนเวลาเออเราได้คิดย้อนกลับไปว่าเส้นทางที่เราเดินผ่านมา ตั้งแต่แปลรักฉันจนถึงทุกวันที่ห้าปีที่ผ่านมา
ใช่
ว่าหน้าเราก็มาไกลมาก
โอ้ย
เป็นเวอร์ชันใหม่ๆไงเราหน้าแบบโตขึ้น
โอเค สดใสขึ้น
ใช่สดใสขึ้น
เออ มันเป็นเวอร์ชันที่ที่ดีขึ้นเอ่
เป็นใช
และทุกคนก็เก่งกันมากขึ้นเออ
อ ใช่ เออผ่านอะไรกันมาเยอะแยะมากมายในห้าปีนับไม่ไหวเลยนะล้านเรื่องเลยนะ
เนี่ย เนี่ย เออ
ล้านกว่าเรื่อง
เยอะครับเยอะครับใช่
จริงเออแล้วมันก้าวผ่านมาได้ยังไงแต่ละเรื่องที่เราจะต้องแบบ fight for อะไรอย่างเงี้ยอืม อะไร
ก็ใช้ความความความเชื่อความสู้ครับผม
เออ อ่
อ่า
แล้วก็
า
ส่งซิกอะไรกันนะ
เออสองร้อย
อ่า
แล้วก็แล้วก็ลุยลุยบู๊ผ่านไปลุย
อ๋อเวลาแล้วอ๋อ
อ่า
บู๊ผ่านไปก็เป็นประสบการณ์ห้าปีนี้รู้สึกเหมือนสิบปีเลยครับ
อ่า อืม เออได้ลองอะไรหลายๆอย่าง
แต่พี่กิ้นก็ได้มีโอกาสได้ทำงานกับพี่บอสอีกครั้งหนึ่งในนับหนึ่ง
ใช่ใช่ครับ
เป็นไงฮะกับทำงานกับพี่บอสในใน เอ็มวีเพลงนี้
ก็ผมว่าผมว่ามันคิดถึงนะผมว่ามันคิดถึงอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้ว อ่าตัวตัวพี่บอสเองอะไรเงี้ยก็เป็นคนที่ผมว่า สำหรับผมนะผมว่าเขาเป็นคนที่ เปิดประตูบานใหญ่ๆให้กับเราแล้วก็เหมือนกับว่าให้โอกาส ใหญ่ๆกับเราทั้งสองคนอะไรเงี้ยแล้วเหมือนกับว่าทุกๆครั้งที่ที่ ที่เราเจอเขาหรืออะไรเงี้ยเราก็จะคิดถึงแล้วก็เราก็จะนึกถึงแบบ การทำงานร่วมกันหรืออะไรต่างๆเหมือนพอพอมาโดนพี่บอสกำกับอีกทีก็รู้สึกว่า nostalgic สุดๆเลยเงี้ยครับ ฮะ
โอเคค่ะ
อ่ะ
อะไรไหม
อ่าได้พี่รับอัปเดตอัปเดตนิดนึงเรื่อง
สุดท้าย ก่อน
เออคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้น
คอนเสิร์ตที่จะที่กำลังจะไปที่มาเก๊า
อ๋อครับผมก็วันที่
เออ
ยี่สิบเก้า สามสิบครับผมเอ่อพฤศจิกายนที่มาเก๊านะครับก็บัตรขายหมดแล้วแต่ว่าก็ทุกคนก็ไปให้กำลังใจได้
อ่า
ติดตามดูกันได้แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีโปรเจกต์อะไรหน้าๆถัดมาก็
อ่า
อ่ะ
อัปเดตทาง Official ครับ
อ่ะก่อนไปค่ะบอกจะบอกให้แฟนๆเขาชื่นใจหน่อยค่ะคุณขาว่า พวกคุณกับโอเคแล้วนะคะ
หนึ่งล้านสอง
อ่านับหนึ่งนับต่อนับที่
นับอยู่
หนึ่งล้านสาม
อ่า
เออ
อ่าไหนพูดสิฮะ
เออเว้ย
หนึ่งล้านสี่ครับ
เออก็ยังมีหนึ่งล้านห้าหนึ่งล้านหกต่อไป
ล้านห้าล้านหกต่อไป
อันนี้มันหมาย
ตอนนี้คุยกัน
เรื่อย
เรื่อย
แล้วคุยกันแล้ว
ถึงว่าความหมายมันคืออะไรนะหมายว่า
ๆความหมายมันคือยังนับกันต่อไปเรื่อยๆนับไปด้วยกัน
ๆยังยังนับไปเรื่อยๆการนับไปด้วยกัน
ดีกันแล้วจริงเหรอ
โอเคโอเค ไม่ได้ทะเลาะกันนะ
โอ้ย
เออ
ขอนิ้วก้อยด้วยกันได้ไหม
ขอนิ้วก้อยขอนิ้วก้อยเอออะไรขอขอของคุณด้วยเออ
บิวกิน แล้วทำไมไม่เกี่ยวกันล่ะลูก
เกี่ยวกันนะ
อันนี้
เออเกี่ยวกันกัน เออดีแหละเออ
โอเค แค่นี้ละแค่นี้ละเออแค่นี้ละ
พอใจแล้ว
ได้ครับ
เออ
โอเค
โอเคขอบคุณนะขอบคุณ
Welcome to Star Society.